สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาทุกคนทุกคน สมองสบอนเด้อ ที่เข้ามารับชมช่องสาวบัวไล สวัสดี FC ทุกๆ ท่าน บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะ มื้อนี้เฮากะมาหาหมอพี่น้องเอ้ย พ่อเจ้ยอัน สาวบัวไลน่ะเจ็บแข้ว แต่คือสิบ่ได้ถอนดอก เพราะว่าเฮามาคลินิก บ่แม่นคลินิกฟัน คลินิกแข้ว พ่อเจ้ยเพิ่นเจ็บเกื้องทางใน ไป ไปแล้วจังมา เสื้อผ้าบ่แพงพี่น้อง เฮามาพ่อเจ้ยกับแม่มี แม่มี ฮะ อ้าว เขาจะปลูกอยู่ตลาดแก่งกอกพี่น้อง อันนี้เขาเจ้าจอดยังเนี่ย เขาเจ้าจอด ไปยังเนี่ย เขาเจ้าจอดเพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดทาง เขาเจ้ากรีดทางใหม่ เฮ็ดทางใหม่ ปะเนี่ย โอ้ย อากาศฮ้อนคือหยังพี่น้อง ฮ้อนหลาย แดดคือฝนสิตกนี่ มาคลินิกหม่องเก่าหม่องเดิมพี่น้องเอ้ย เขาเจ้ากะถ่าคือเก่า หมอบ่ทันได้มา จักโมง ฮะ โอ้ 10 โมง 10 โมง 10 โมง หาคนบ่หลายเท่ามื้อนั้น มื้อนั้นคนหลายๆ ไปเลาะตลาดบ่ รอพี่น้อง รอหมอตอนเที่ยง นี่หากะ 10 โมง อ้าว หากะ 10 โมง มีคนนั่งรอ เอาบ้านอาจารย์แต่ว่าอันบ่ บ่ต้องบ้านอาจารย์ได้นะ บ้านอาจารย์คือบ้านหยังเด้นะ เสื้อสีฟ้า บ่ บ้านใด นั่งรอหมอพี่น้องเอ้ย เขียนชื่อไว้ติ ปะ เขียนชื่อไว้ก่อน คลินิก รอถ้าหมอ ประมาณ 2 ชั่วโมง เฮ้ย
สบายดี
เอาออกหมวกอะ เป็นแนวใด
อีก แล้วก็มาแต่หาหมอ
มาแต่หาหมอพี่น้อง บ่ได้พากันมาหยัง มา พากันมาแต่หาหมอ
เดี๋ยว อันพาไปหาหมอ แล้วเป็นหยัง
เป็นหยัง เจ็บนี่จ้ะ
เจ็บหลัง
เจ็บหลัง เจ็บในเกื้องพี่น้อง เจ็บทางใน เจ็บได้ 2 มื้อเลย ว่าสิบ่ได้มา เมื่อคืนนี้ฝนตก มื้อนี้เลยได้มา เจ็บ เจ็บ บ่ได้อยู่บ่ได้เซาว่าซั่น เวลานอนแล้วนอนข้างนั้นเด้ เจ็บข้าง เจ็บข้างขวา บัดนอนแล้วมันแบบว่าหายใจบ่อยากออก สิมีเงินจ่ายค่าหมออยู่บ่บัดนี้ สิมีเงินจ่ายค่าหมออยู่บ่ เงินก็บ่มีพี่น้อง มาหมอเงินก็บ่มี เงินคำก็บ่มี ว่าจั่งใด เดี๋ยวมาลุ้นพี่น้องว่าสิเป็นหยัง คลินิกนี่เพิ่นบ่รับถอนแข้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้พ่อเจ้ยเพิ่นกำลังรอพี่น้อง เพิ่นกำลังรอหมอ แต่ว่าวัดความดันแล้วแหละพี่น้อง เพิ่นรอหมอ เมื่อคืนเป็นอะไรคือเจ็บ โอ้ย โอ้ย เมียน่ะเจ็บแข้ว ผัวน่ะเจ็บอันสวง เจ็บ หึ
คือเรามีเงินจะไปกู้ธนาคารก็ว่า
สิไปกู้เงินธนาคารมาหาหมอว่าซะ เงินบ่มีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็จักสิเงินสิจบค่าหมอหรือบ่
แล้วนอนพลิกโกน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
หายใจก็บ่ออก มันปวด
ลุกนั่ง
หายใจก็บ่ออกว่าซะ ต้องได้ลุกนั่ง พ่อเจ้ยชวนไปกู้เงินธนาคารมาหาหมอ
มันบ่
บ่มีเงิน งานก็บ่ได้เฮ็ด ມື້ນີ້ກໍຈັກຊິເງິນຊິພໍຄ່າຢາຫຼືບໍ່. โอ้ เมื่อยนำเด้พี่น้องเอ้ย เมียน่ะเจ็บแข้ว เมียก็บ่ได้นอนเมื่อคืนนี้ ผัวน่ะก็เจ็บทรวง นอนพลิกข้าง ข้างนั้นบ่ได้เลย พลิกไปแล้วก็หายใจบ่ออก จักสิเป็นอีหยังกันแน่พี่น้อง มาลุ้นนำกันพี่น้อง เมื่อยพี่น้อง น้องไปยัง เป็นแนวใด จนสิบ่มีเงินจ่ายพี่น้องเอ้ย โอ้ ยาน่ะเป็นโงน น้อง ยาเป็นพวงเป็นพัน สิว่าแนวใด เอาอันน่ะมาเบิ่งดู แนวตรวจเอ็กซเรย์นะ โชว์ดู บ่ได้เอ็กซเรย์บ่ โชว์มาเบิ่งดู พี่น้อง สาวบัวลอยเบิดเงินเลย
เงิน
เหลือเงินเท่านี้ นี่ก็ยังยืม
100,000 ยืมเขาเจ้า
ยืมเอื้อย สาวบัวลอยบ่มีเงิน จับยายกขึ้นดิ
ได้ครับ
พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าแนวใดเกาะ หมอว่าแนวใด
ว่าบ่ได้เป็นหยัง กล้ามเนื้อมันสิอักเสบ
กล้ามเนื้ออักเสบ เจ็บอยู่ในนี้พี่น้อง นี่ค่ะ กล้ามเนื้ออักเสบ
พวกตับพวกหยังก็ดีอยู่
ยังน่ะดีเบิดบ่
แล้วว่าให้หยุดการเฮ็ดเวียก
ป้า พี่น้อง ให้หยุดการเฮ็ดเวียกจักอาทิตย์หนึ่ง ไผสิไถไฮ่ไถนาบาดนี้
ไถเองเด้
ได้ ไถไฮ่ไถนาก็บ่ได้พี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย เมื่อยเด้ เบิดเงิน
5,000 บ่จ๊ะ ขนม 5,000 เลย
5,000
5,000
เหลือเงินอยู่ 4,000 กีบพี่น้อง เบิดคักเบิดแน่เลยเด้ ถึงเงินค่ายมค่ายานะ เอานำเอื้อย
เที่ยวมาอันแก่งกอก
เฮาน่ะเที่ยวมาแก่งกอกนั่นจักแม่นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย จนเฮาเบิดเงิน จนบ่มีเงินใช้ เมื่อคืนนี้เที่ยงคืน ฝนตกเนี่ยก็ปานนั้นเช้า ข่อยก็จนฝนตกเช้าก็ยังบ่ได้นอน เจ็บแข้ว มื้อนี้ก็มาปวดตัวนะ เพิ่นก็จัดยาให้ จัดยาให้ ยาแก้ปวดแข้วแด่ แล้วก็บ่ได้ถอน เพิ่นว่าบ่ได้ถอน คลินิกบ่ได้ถอนแข้ว เบิดคักเบิดแน่พี่น้องเอ้ย พ่อเจ้ยเฮงเต็กบอกว่าไปกู้เงินธนาคารมาหาหมอเลยแหละว่าซะ เงินเบิดเลย ปะ ได้ข้าวจี่มาฝากลูกชาย ยาน่ะก็เป็น 10
เมือ
ไปเมือ ได้ข้าวจี่ผู้ละ 10,000 ผู้ละ 10,000 กีบ 10,000 กีบ แม่มีน่ะเพิ่นซื้ออันข้าวอันหยังเพิ่นน่ะ
ขนม
เขาเจ้าใส่ใบเตยเด้เนาะ
เขาเจ้าใส่ใบเตย
ไป เนี่ย
อันนี้เนี่ยของกิน ของกินได้พี่น้องเอ้ย
ของกิน
หิวข้าวบ่มีเงินซื้อ
หิวข้าว <laughs> สิไปอดกินข้าว อดกิน
<laughs>
เฮาสิอดค่ะ อดอันเนี้ย อดมากินอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย เฮาเบิดเงิน ต่างคนต่างเบิดเงินเลย ไปพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงหมดทุกคนทุกคน ไปแล้ว